ฟ้าเดี๋ยวยืนเทียบกันดิ เดี๋ยวยืนเข้ามายืนเข้ามายืนเข้ามา เดียเค แบบสยองเดียเค เท่เกิน ไปพามาแล้ว
Audio Jungle. Audio Jungle.
เครื่องสองสอง
แล้ว
อะไรนะ
ครับง่าย
ได้ประตูเดียว เบล เบลเบล
หยุดโบสถ์
ตามละตามละ
ขวาล่างโยนตะปูลงไปโยนลงไปเอาเมื่อกี้
โยนตัวไปละตะปูตะปูมันเอาไม่เอามาบนใจอะพี่บอยเปิด
ตู้ฝั่งซ้ายก็ได้เหมือนกัน ฝั่งซ้ายได้ ซ้ายบนอะ
เออรูขวามีของสองชิ้นแล้วเนาะ
เหี้ย ตีปู
ของชิบหายอะกูเฉย
กูวิ่งจากกล่องทองข้างบน กล่องทองตรงหน้าโดดไปถึงที่โดดแม่งภาษามีหน้ากูหมด
ไอ้เหี้ยซ้ายบนไม่มีคนเปิดเหรอ
มีแท็กเกิด
โดดลง
Nice.
จริงแล้วในใจก็กลัวเหลือเกิน
ซ้ายบน มีตะปู
เอาพี่พัดอะไปที่สี่เหลี่ยมแล้ว
ก็มาเอา อยู่กูอยู่กู กูชูเองแบบทั้งวันทั้งคืนเลยตีลบหน่อย
ตั้งซ้ายบนให้
ตีลบยัง
อยากหลบให้กำลังจะไปช่วย
จริงแล้วในใจก็กลัวเหลือเกินกลัวความคิดถึงที่มันคงไปไม่ถึงเธอ แล้วมันทำให้เธอลืมว่าใครยังรอตรง
สวดนะ
นี้
น้องชอบฟาร์มไปเลยอะ
หรือว่าใครคนนั้น
สวดสิมาสวดมาสวดแทนเร็ว
เข้ามาแทนที่ฉั
สวดก็ไปฟาร์มเลย
น
A few moments later.
โดดลงมาแล้วบอกพี่พัดเวท
โดดแล้วโดดแล้ว เปลี่ยนแล้วน่ะ
เอาพี่อะไร
เอาต่อเอาต่อ ได้
เดี๋ยวผมขโมยตะปูนี้ไปก็ได้
กูเล่นให้แบบว่าทั้งวันทั้งคืนเลย ใครยังรอตรง
ๆตาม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 
หลุดเฉย เดี๋ยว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 หลุดจริงไหมเนี่ย พี่ไว้น่าจะไปบวช ไม่เอาผมต่อ ใครคนนั้น ที่เข้ามาแทนที่ฉัน แล้วทำใจเปลี่ยน แต่ที่ใจ โอ้ ทิ้งยังอ่ะ
ของจุ๊กไปออกไหนหมดวะ
ทิ้งว่ะ
อืม
ทิ้งไปซ้าย กูก็งงเหมือนกัน
อืมอืมอยู่สุสานอะได้ยินเสียง
กูก็งงเหมือนกันเอากู
เออ
แต่ที่จริงแล้วในใจก็กลัวเหลือเกินกลัวความคิดถึง
ขอสวดหน่อย
อ้าว
มันส่งไปไม่ถึง
ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มว่ะ
โอ้ย
เธอ
ฟาร์มก็ได้
แล้วมันทำให้เธอจริงนะ ลืมใครยังรอตรง นี้
เอานี่ไปกิน
โดนจนได้อะเรา ว่าใครคนนั้นที่เข้ามาแทนที่ฉันแล้วทำเธอเปลี่ยน แปลงหัวใจ
เฟด
งอ โอ้โห เป็นกูสวดไวเกิน
ทำ
ฟ้ามึงลองมาแทนกูเด็กมันจะรู้มันจะคิดว่าเป็นกูเว้ย แล้วทำเธอเปลี่ยน เป็นอะไรกับกูเนี่ย แค้นอะไรกูนักหนาเล่า
มันดุเห็นไหมมันดุนี่
เลยฟ้าจัดการมัน
กูว่ามันมีเกาะ <laughs> ไอ้กูไปละ
เด้ง
ต่อเด้ง
ของตีอยู่ซ้ายบนอ่ะ เอาประคำหนึ่งไอ้อ๋อง
อีกสองทีเด้ง เบิร์นก่อเด้ง
พี่คนนี้ไม่ได้เอาไฟคัตเตอร์สัมผัสเนื้อกูสักครั้งเดียว
ตามกูอยู่ได้ ที่กูแล้วนะมึง
เด้งระวังนะพี่
เฮ้ย โดนละ โดนท่านี้ไปดิไอ้หนุ่ม โดนท่าย่อตีไปดิ ที่ระดับโปร
ทีเด้ง
เอาพี่พัดแล้ว
เฮ้ย เขาเป็นอะไรกับกูวะน่ะ ลืมว่าใครยังรอตรงนี้ กูว่าใครคนนั้น แทนที่ฉัน แล้วทำเธอเปลี่ยน
ไหนวะ
แปลงหัวใจ
เอ้ยเหี้ย เอาเอาเอา
เขาคิดว่าเป็นกู เห็นไหมแล้วมัน
เอ้ย
พายืนเทียบกันเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยกูเล่นอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เด้งละ เกาะจริงด้วย
ลงไปแล้ว
ฟ้าเดี๋ยวยืนเทียบกันดิ เดี๋ยวยืนเข้ามายืนเข้ามายืนเข้ามา เย็ดเค แบบสยองเย็ดเค เท่เกิน ไปพามาแล้วดีปะ
ไหนอะ
บ่ได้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  โอ้ยไม่โดนเลย
รอก่อน โอ้ยกูโดนสวนไปแล้ว
มา เดี๋ยวไม้ดิ
เด้งละ
แล้วก็หันมาเอากูอีกแล้วไอ้เฮียนี่ไม่เข็ดลาบ ไอ้เฮียนี่ไม่หลาบจำ มันทำอะไรวะ
โอ้แต่ไม่น่าหมดไอ้เหี้ย
เอากูอีกแล้วว้าว
เหี้ยชิบหายแต่ไม่น่าเหี้ยดิ อุบาท
อ๋องอะนะ
เราไม่น่าหนึ่งวันเฮียที่สุดในโลกแล้ว
อ๋องตอนนี้สดเท่าไหร่อ่ะ
สองสองเท่านั้นแหละไอ้เฮีย
อ่ะ
เหี้ย
ส่วนเป็นล้านก็ไม่น่าเล่นอยู่ดี ก็เป็นแบบเครื่องทีเดียวเนี่ยเออเอาได้เล่น กด skill check โทนแม่งขึ้นทีละ25%ของเครื่อง น่าเล่นเลย
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้